สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวนี้เรามาเปิดไพ่ดูพลังงานความรักของคุณกันนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีกรกฎ พลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลง transformation ถ้าคุณมีราศีกรกฎเป็นลัคนาของคุณเนาะ อยู่ในลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ เดือนนี้ดาวพฤหัส เข้าเรือนชะตาที่หนึ่ง หรือไม่ก็เรือนชะตาที่สิบสอง หรือไม่ก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่สิบสองของคุณนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโชคดีเนาะ พลังงานของคุณจะโชคดีมากๆในเรื่องของตัวตนของคุณนะคะ เรือนชะตาที่สิบสองเนี่ยเกี่ยวข้องกับ spirituality นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณจิตใจของคุณ เรือนชะตาที่หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกดี รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกมีความมั่นใจ รู้สึกมีความโชคดี ในชีวิต ในหลายๆด้านนะคะ ดาวศุกร์ ดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักและความสวยงาม ทำมุม หกสิบหก องศากับ ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์กำเนิดของคุณ จะส่งเสริมให้เกิดความโชคดีทางด้านความรักด้วยนะคะ Cardinal Signs ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีมังกรนะคะ เป็นราศีแห่งการเริ่มต้น อืม เหมือนการที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่งของคุณ เป็นการเริ่มต้นลงมือทำ บางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองนะคะ การคิด เริ่มต้นคิดหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ความกล้าหาญ มีการเปลี่ยนมุมมอง มุมมองชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรือนชะตาที่สิบสอง spirituality เห็นไหม transcendence คือการยกระดับ ความคิดหรือจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาที่ตัวตนของคุณนะคะ มาดู ไพ่ทาโร่กัน บางทีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในภายในจิตใจ ของคุณ ส่งผลให้เกิดการดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิตนะคะ ดาวศุกร์ก็ทำมุมดีด้วย ความรักของชาว ราศีกรกฎ สามเหรียญ สองดาบ มีการคิดวางแผนเหมือนมองเห็นภาพตัวเองในอนาคต นะคะ ว่าอยาก อยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหน อยากเห็นตัวเองเป็นคนรักแบบไหน จะมีพลังงานของการพัฒนา ภาพลักษณ์ภายนอกของตัวเองนะคะ ราชินีถือไม้ ราชินีที่ทรงเสน่ห์ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่ เก้าเหรียญนะคะ อืม เรือนชะตาที่สิบสอง กับเรือนชะตาที่หนึ่งเป็น เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนผ่านตัวตน ยกระดับจิตใจ พัฒนาตัวเอง รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น ไพ่ในอนาคตอันใกล้ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหา เป็นไพ่ห้าไม้ ไพ่คำแนะนำ สิบดาบ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนเข้ามาเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ The Hanged Man อืม เพื่อนรู้สึกว่าพลังงานของคุณ เหมือนอาจจะมีโอกาส <laughs> ไม่ใช่โอกาสเลย อาจจะมีสถานการณ์ที่คุณ ปฏิเสธ love offer อะค่ะ ข้อเสนอ หรือว่ามีใครบางคนให้ความสนใจกับคุณมาแอบรัก แอบชอบ มาสารภาพรัก กับคุณ แต่คุณอาจจะ มีพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่รู้สึกว่าคุณจะ อาจจะปฏิเสธไป หรือว่าแขวนสถานการณ์นั้นเอาไว้ก่อน บางคนอาจจะรู้สึกว่า คนที่เข้ามาไม่ ไม่ตรงสเปคนะคะ เก้าเหรียญ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ เก้าดาบ หรือบางคนก่อนหน้านี้อาจจะเหมือน settle เออ ตัดสินใจลงเอยกับใครบางคนที่อาจจะไม่ ไม่ค่อยถูกใจคุณมากเท่าไหร่ แต่ก็ เออ ก็ได้อะไรแบบเนี้ย โอเค ก็ได้ ตกลงเป็นแฟนก็ได้ แต่ในช่วงนี้หรือว่าในช่วงเดือนนี้อะค่ะ คุณจะเหมือน ชัดเจน กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนมองเห็นความต้องการของตัวเองมากขึ้น ไพ่สามเหรียญ สิบไม้ หกเหรียญ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่กล้าปฏิเสธก็ได้ ไม่กล้าปฏิเสธความรู้สึกดีๆ จนอาจจะเหมือนกลายเป็นการให้ความหวัง บางคนตอบแชทหรือตอบข้อความ ของคนที่คุณก็อาจจะรู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณแต่คุณ ก็ไม่ ไม่กล้า ทำร้ายความรู้สึกเขา ก็ยัง ก็ยังตอบแชทเขาอยู่เพื่อรักษาน้ำใจ แต่ในมุมของเขาอาจจะเป็นการ ให้ความหวัง บางคนคุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ สิบไม้เนี่ย เหมือนคุณแบกมันเอาไว้ ไพ่สองดาบ ห้าเหรียญเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันมีภาพที่มีคนเข้ามา มี offer มี love offer เข้ามา มีคนเข้ามาชอบคุณ ให้ความสนใจกับคุณ แต่ว่ายัง ยังไม่ใช่คนที่คุณต้องการ หรือว่าไม่ใช่คนในฝันของคุณ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะ คุณจะ คุณจะมีความกล้ามากขึ้นที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพราะคุณมองเห็นความต้องการของตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้น สี่ถ้วย อืม อัศวินถือเหรียญ สองเหรียญ แปดดาบ บางคนก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกลัวว่าจะไม่มีแฟน หรือกลัวว่าจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตก็เลยโอเค ใครเข้ามาก็คุยไปก่อน ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกชอบมากขนาดนั้น เป็นฐานดวง ราชินีถือไม้ อืม จะเป็นช่วงเดือนที่คุณมั่นใจกับพลังงานของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะมั่นใจว่าคุณจะหาคนดีๆ คนที่คุณต้องการ คนที่ตรงสเปคกับคุณ ที่ ที่คุณต้องการได้ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ The Magician อืม จะเป็นช่วงเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองแล้วจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนมีโอกาสที่จะปฏิเสธ คนที่เข้ามาหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆให้ คือมันไม่ใช่โอกาสอะเนาะ มันเป็น มันเป็นสถานการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นได้อะค่ะ เออ นี่ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกสถานการณ์นั้นว่าอย่างไร ไพ่ What to expect หรือว่าไพ่ความ ความคาดหวังของคุณเนาะ เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เหมือนคุณมีภาพ มีภาพความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีภาพของ ideal person นะคะ คนในอุดมคติของคุณ หรือว่าชีวิตคู่ในอุดมคติ คู่ชีวิตในอุดมคติ ที่คุณต้องการอยู่ในหัว อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหมือนไม่ ไม่กล้า ไม่กล้าฝัน ไม่กล้าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆ แต่เดือนนี้เหมือนคุณจะเห็นโอกาสอะค่ะ คุณจะมองเห็นโอกาสว่ามันเป็นไปได้ มันทำได้ โดยการเริ่มต้น จากตัวคุณเอง จากการเปลี่ยนแปลง จากการเปลี่ยนแปลงทัศนคติมุมมองในชีวิต จากการเติบโตจากภายใน spiritual growth ของคุณ ทำให้คุณไม่ ไม่ไป ไม่พยายามไปรักษาพลังงานของทุกๆคนเอาไว้ในชีวิตนะคะ ให้ ให้ ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะเนาะ เนี่ยไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ห้าไม้นะคะ เป็นพลังงานของความวุ่นวาย แต่ว่ามันจะจบลงแล้วนะคะ นี่ไพ่คำแนะนำเป็นไพ่สิบดาบ อืม The Tower ความคิดเก่าๆ ความเชื่อเก่าๆ อืม มันกำลังจะถูกทำให้สลายหายไปนะคะ คุณจะละทิ้ง ความเชื่อหรือวิธีใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เก้าถ้วยมีความพึงพอใจกับพลังงานของตัวเองมากขึ้น รู้และเข้าใจว่าตัวเองเหมาะสมและคู่ควรกับอะไรนะคะ หรือว่าตัวคุณต้องการอะไรในอนาคต อืม มีความหวังอะค่ะ เด็กถือเหรียญ ไพ่สรุป ไพ่ The Hanged Man เด็กถือดาบ อืม จะเป็นช่วงที่ถ้ามีคนเข้ามาคุณจะค่อนข้างที่จะศึกษา รายละเอียด กับเขาเยอะมากๆ คุณจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาเยอะมากๆนะคะ ไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลเนาะ The Hanged Man ก็เหมือน เหมือนคุณแขวนสถานการณ์เอาเอาไว้ เหมือนคุณแขวนความสัมพันธ์เอาไว้ เป็นตัวคุณเองที่เลือกที่จะ อยู่ในสถานะคุณคุยกันไปก่อนศึกษา อ๋อ เป็นสถานการณ์ที่ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ คุณจะไม่รีบ ไม่รีบลงเอย ไม่รีบตกลงปลงใจเป็นแฟนกับใคร อืม Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ของความเนี่ยอดทนใจเย็น ใช้เวลา มาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีกรกฎ ไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีกรกฎ อืม Rest and relaxation is essential เหมือนพลังงานของของคุณค่อนข้างที่จะ chill นะคะ chilling ไม่ ไม่ ไม่พยายามที่จะให้ความให้ความรักความสัมพันธ์ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วอะค่ะ ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ใครเข้ามาเร่งเร้าคุณด้วยนะคะ อืม นี่เห็นไหม Be in the present and dream of the future อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้ฝันถึงอนาคตนะคะ เนี่ยเป็นภาพที่คุณมีสถานการณ์ในอุดมคติของคุณนะคะ เกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตที่คุณในแบบที่คุณต้องการ เขาบอกว่า when we dream everything is possible นะคะ อืม ไม่ต้องลด standard อะค่ะ เออ นี่คือประเด็นของพลังงานไพ่ของคุณ Love is all around you อ๋อจริงๆแล้วมีผู้คนมากมายนะคะ ให้ความสนใจกับคุณ เขาอาจจะเข้ามา เขาอาจจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาเปิดเผยตัวตนก็ตามเนาะเขาบอกให้เหมือนประมาณว่าให้รับเอา เอาความรู้สึกดีๆมาค่ะ อืม แต่ว่าอาจจะไม่ ไม่ต้อง พยายามไป ไปตอบแทน อาจจะรับมาด้วยความรู้สึกขอบคุณ appreciate ความรู้สึกดีๆที่ผู้คนมีให้คุณ อืม โดยที่ไม่ ไม่จำเป็นต้องไป พยายามรักษาความรู้สึกดีๆนั้นไว้ ที่ ทุกคนไม่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องพยายามรักษามันไว้แล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนมันเป็นการให้ความหวังนะคะ อืม มาดูไพ่คิวปิดกัน คิวปิดมีอะไรอยากจะบอก กับชาวราศีกรกฎ อืม เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ Cupid is best friends เป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันและกัน คุณสามารถปฏิเสธ offer ของเขาโดยการที่ยัง ยังรักษาน้ำใจของเขาเอาไว้ได้ Cupid shares news ไม่ไม่รู้สึกว่าคุณจะ คุณจะมีวิธีด้วย คุณจะมีวิธีพูดของคุณ เพราะว่าคุณผ่านช่วงเวลาของการ transcendence ยกระดับจิตใจขึ้นมาแล้วคุณจะเข้าใจ เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าใจตัวเอง มากขึ้น แล้วการเข้าใจตัวเองนะคะ จะส่งผลให้คุณเข้าใจมุมมองของคนอื่นมากขึ้นด้วย แล้วคุณจะรู้วิธีพูด ว่าพูดยังไงให้ ให้ไม่ไปทำร้ายเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ให้ ไม่ ไม่เป็นการให้ความหวังเขา อืม Cupid begins anew นะคะ พลังงานของคุณมีการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นมุมมองใหม่ เหมือนเป็นคนใหม่เลยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับพลังงานของชาวราศีกรกฎที่ขึ้นมาในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย